มันก็เลยทำให้ผมสามารถไปคว้าแชมป์ในรายการนั้นได้ การเรียนก็ตกต่ำ ผลงานก็ไม่เกิด ผมสามารถเข้าวิศวะจุฬาได้โดยที่ไม่ต้องไปแข่งกับใครเลยก็ว่าได้นะครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่แตกต่างจากคลิปปกติที่ผมทำไปนิดนึง ก็ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์การเข้าคณะวิศวะจุฬาของผมนะครับ โดยที่ผมเนี่ยไม่ได้ไปเรียนพิเศษ ไม่ได้อ่านหนังสือ แล้วก็ไม่ได้ไปสอบพวก แกด แพด เพื่อเข้าใน ที แคท รอบ สอง สาม สี่ นะครับ ผมก็สามารถเข้า ที แคท ในรอบหนึ่งได้เลยนะครับ โดยเรื่องราวความเป็นมาเนี่ยว่าผมสามารถทำพวกนี้ได้ยังไง ก็จะเป็นสิ่งที่เรามาคุยกันในคลิปนี้ครับ ก็เดี๋ยวผมจะเล่าเป็นในเชิงของ ไทม์ไลน์นะครับ ตั้งแต่ช่วงในปี สองพันสิบห้า จนถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผมยื่นเข้ามหาลัยนะครับ ก็คือ cover ตั้งแต่ช่วงประมาณ ป หก จะขึ้นม หนึ่ง ถึง ม หก จริงๆแล้วเนี่ยผมต้องเล่าก่อนว่าผมเป็นคนที่ไม่ได้เรียนพิเศษเยอะนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยผมไม่ได้มีแผนว่าผมจะย้ายโรงเรียนตอนม หนึ่ง หรือว่าตอนม สาม หรือว่าจะมีการไปสอบแข่งขันใดๆ สองคือทักษะการเรียนรู้ของผมเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ดีมาก ก็คือต่อเมื่อผมได้ประยุกต์ความรู้นั้นมาใช้จริง หรือว่าเป็นการได้จับต้องกับมันจริงๆ ผมถึงจะมีประสิทธิภาพในการเรียนรู้ที่สูง ดังนั้นการอ่านหนังสือหรือว่าการไปเรียนพิเศษที่นั่งอยู่หน้าคอมเนี่ยมันจึงไม่ตอบโจทย์สำหรับผมซะทีเดียว ผมก็เลยเลือกที่จะไม่เรียนพิเศษแล้วเอาเวลาว่างที่เหลืออยู่หลังเลิกเรียนหรือว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยไปทำกิจกรรมเพื่อค้นหาตัวเองว่าผมชอบอะไรจริงๆ ก็ลองมาหลายอย่างแล้วครับ ตั้งแต่การเล่นกีฬา การเล่นดนตรี การอ่านหนังสือ แล้วก็อีกมากมายนะครับ แต่จุดหนึ่งที่ผมเริ่มรู้สึกว่าเออผมค้นพบตัวเองแล้วว่าสุดท้ายแล้วผมอยากจะทำอะไรในอนาคตเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงปี สองพันสิบห้า เนี่ยแหละครับ โดยในช่วงนั้นเนี่ยก็มีงานหนังสือที่จัดประจำทุกปีเนี่ยผมก็ลองไปเดินดูไปหาหนังสือมาการ์ตูนมาอ่านเล่นอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็ไปเจอบูธบูธหนึ่งที่เขาเอาหุ่นยนต์ที่เราต้องเขียนโปรแกรมใส่เข้าไป แล้วก็สั่งการมัน ผมก็ลองซื้อกลับมาเล่นเหมือนเป็นแบบของเล่นอีกชิ้นหนึ่งของผมที่ผมไม่ได้คิดอะไรมากในตอนนั้นนะครับ ผมก็แค่อยากจะลองอะไรใหม่ๆไปเรื่อยๆ คราวนี้เนี่ยผมก็เริ่มทำแล้วก็เออเริ่มสนุกกับมัน แต่ผมไม่สามารถทำอะไรได้เยอะเลยครับ เพราะว่าความรู้เนี่ยผมก็ไม่ได้มีมาก ทางด้านฮาร์ดแวร์ก็ยังประกอบไม่เป็น ทางด้านซอฟต์แวร์ก็ยังเขียนโค้ดได้ไม่ซับซ้อนมากพอ คราวนี้เนี่ยตอนที่ผมขึ้นมามหนึ่งนะครับ ผมก็ได้ไปเหมือนกับเข้าร่วมกลุ่ม coding หลังเลิกเรียนอะไรประมาณนี้นะครับ ที่จะมีอาจารย์ท่านหนึ่งเนี่ยมาสอนเขียนโปรแกรมภาษา C ให้กับกลุ่มนักเรียนกลุ่มหนึ่งที่สนใจที่จะ coding หรือว่าเข้าสวนคอม คราวนี้เนี่ยพอผมได้ลองแตะ coding ที่ advance มากขึ้นที่เป็นแบบการเขียนภาษาอะไรที่ไม่ใช่เป็นการลากบล็อกมาวางอะไรอย่างนี้เนี่ย มันเริ่มทำให้ผมรู้สึกว่าเออผมหลงไหลในการ coding ผมหลงไหลในการคิดแนวคิดแบบ coder ว่าเขามีวิธีคิดยังไง หรือว่าในการแก้โจทย์ มันก็เลยเหมือนกับทำให้ผมสามารถใช้เวลากับการ coding เนี่ยได้ไปเยอะมากจนลืมเวลาว่าผมใช้เวลาไปกับมันเท่าไหร่แล้ว ทั้งหลังเลิกเรียนแล้วก็เสาร์อาทิตย์เลยครับ พอผมเริ่ม coding ได้ advance มากขึ้นเนี่ย ผมก็ลองหันกลับมาดูตัว robot ที่ผมมีอยู่ ผมก็เอ๊ะว่าพอผมมีทักษะด้าน coding มากขึ้นเนี่ย ผมสามารถประยุกต์ไปใช้กับตัวหุ่นยนต์ได้ไหม ซึ่งสองเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องทางด้านวิศวกรรมที่มันคล้ายๆกันอยู่ละ เราสามารถประยุกต์ไปประยุกต์มาได้นะครับ ผมก็เลยลองไปเขียนโปรแกรมเพื่อสั่งงานหุ่นยนต์ให้มัน advance มากขึ้น พอผมเริ่มทำอะไรได้บ้างนิดหน่อยเนี่ย ผมก็อยากจะลองวัดฝีมือตัวเองว่าผมมีฝีมือเท่าไหร่ละเมื่อเทียบกับคนอื่นหรือว่าเทียบกับตัวเองเนี่ย ผมก็เลยลองไปแข่งดูครับ ทั้งรายการช่วง สองพันสิบห้า เนี่ยผมก็ไปแข่งรู้สึกรายการเดียวมั้งครับ ก็คือเป็นรายการ ดับเบิลยู อาร์ จี เป็นการแข่งหุ่นยนต์ซูโม่กับหุ่นยนต์ดับเพลิง ตอนนั้นก็ไม่ได้รางวัลอะไรอยู่แล้วครับ เพราะว่าผมไม่มีประสบการณ์อะไรเลย ผมแค่อยากไปลองฝีมือ ไปลองดูว่าผมจะสามารถทำอะไรได้บ้าง แต่มันก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับ เพราะว่าผมเนี่ยได้ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์อะไรมากมาย แล้วก็ได้อะไรที่เป็นความรู้มาเสริมเติมแต่ง ดูว่าผมจะต้องปรับปรุงอะไรบ้างในอนาคต ผมก็เลยกลับมาพัฒนาฝีมือตัวเองทางด้านเชิงวิศวกรรม ด้านหุ่นยนต์ ด้านการ coding ครับ จนมาในปี สองพันสิบหก เนี่ย มันก็มีรายการหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นเหมือนกับจุดเริ่มต้นในการไต่ระดับขึ้นไปของผม นั่นก็คือรายการ เอส พี ยู Line Tracking Robot มันเป็นรายการเกี่ยวกับการที่ให้นักเรียนเนี่ยสร้างหุ่นยนต์ รถเดินตามเส้นความเร็วสูงครับ ไปแข่งกันว่าใครจะใช้เวลาในการวิ่งวน track เนี่ยได้น้อยที่สุด ปกติแล้วตอนนั้นนะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมไปเห็นในรายการ คือมันจะเป็นหุ่นยนต์แบบง่ายๆครับ อัลกอริทึมง่ายๆที่มันก็จะเดินตามเส้นแบบยึกยักยึกยักไปเรื่อยๆ แต่คราวนี้เนี่ยผมไม่อยากจะทำหุ่นยนต์ธรรมดาธรรมดาไปแข่ง เพราะว่ามันไม่ได้พัฒนาฝีมืออะไรผม ผมไม่ได้เรียนรู้อะไรจากมันเพิ่มขึ้นนะครับ ผมก็เลยลองไปหาคลิปดูว่าไอ้พวกฝรั่งเนี่ยเขามีเทคนิคอะไรยังไงที่ทำให้หุ่นยนต์เนี่ยเร็วมาก เร็วแบบ เทียบกับของเด็กไทยในตอนนั้นไม่ได้เลยนะครับ ผมก็ได้ไปเจออัลกอริทึมตัวหนึ่งครับ เขาเรียกว่า พี ไอ ดี ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นอัลกอริทึมที่มาเสริม ผมไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะครับ แต่ว่ามันจะทำให้เราสามารถสร้างหุ่นยนต์ที่มันวิ่งเร็วขึ้นได้ ผมเชื่อนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยผมเป็นเหมือนกับคนแรกๆ เป็นเด็กไทยคนแรกๆครับที่เอาอัลกอริทึมตัวนี้เนี่ยมาใช้กับในหุ่นยนต์วิ่งตามเส้น มันก็เลยทำให้ผมสามารถไปคว้าแชมป์ในรายการนั้นได้ เป็นครั้งแรกที่ผม ทำอะไรแล้วได้แชมป์มาจากในการแข่งขันนะครับ คราวนี้เนี่ยพอมาช่วงปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็คือจะอยู่ประมาณมสามละ ผมก็เหมือนถูกบังคับนะครับ ถูกแม่บังคับให้ไปเรียนซัมเมอร์ที่นิวซีแลนด์ ที่แรกผมไม่ได้อยากไปหรอกครับ เพราะว่าตอนนั้นปิดเทอมเนาะ ผมก็อยากจะทำอะไรเกี่ยวของผมเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์เกี่ยวกับหุ่นยนต์อะไรไปเรื่อยๆของผม แต่ การที่ผมได้ไปที่นิวซีแลนด์เนี่ยมันเหมือนกับเป็นการเปิดโลกทางด้านการศึกษาให้ผมมาก มันทำให้ผมเปลี่ยนแนวคิดไปเยอะมากนะครับ จากการที่ได้ไปเข้าคลาส STEM ของเขานะครับ ซึ่งมันเป็นการคลาสที่รวมทั้งวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี engineering แล้วก็ Math เข้ามารวมกัน แล้วก็สร้างออกมาเป็นนวัตกรรมหรือว่าเอามาแก้ปัญหาอะไรปัญหาหนึ่งนะครับ ที่ตอนนั้นผมไปเรียน จากจุดนี้เนี่ยที่ผมได้ไปซัมเมอร์ที่นิวซีแลนด์เนี่ยมันก็เลยทำให้ผมอยากจะไปเรียนต่างประเทศ ดังนั้นเป้าหมายการเรียน ในไทยเนี่ยมันเลยเป็นเรื่องรองสำหรับผมละ ผมรู้สึกว่าการที่ผมไปอยู่ในระบบการศึกษาของต่างประเทศเนี่ยมันจะเหมาะกับตัวผมมากกว่าที่เขามีการประยุกต์ความรู้มากกว่าการที่เราจะมาท่องจำอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปเป็นการเล่าประสบการณ์ admission ที่ต่างประเทศของผมมาอีกคลิปหนึ่ง คราวนี้กลับมาเรื่องของการเข้าวิศวะในไทย พอผมได้ไปเข้าคลาสตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ผมรู้จักกับ ทรี ดี Printer นะครับหรือว่าเครื่องพิมพ์สามมิติ ตอนอยู่ที่นู่นนะครับผมก็เลยคุยกับพ่อแม่ผมเลยครับว่าผมอยากจะได้ ทรี ดี Printer มาใช้สักเครื่องหนึ่ง คราวนี้เนี่ยพ่อผมก็บอกว่าได้ แต่มีข้อแม้ว่าผมจะต้องออกแบบสามมิติให้เป็นก่อน แล้วก็เครื่องที่จะซื้อมาเนี่ยไม่ใช่เครื่องสำเร็จรูป จะต้องเป็นเครื่องที่ผมเอามาประกอบเอง เพื่อให้ผมสามารถเรียนรู้ระบบกลไกของมันได้ ผมก็เลยตั้งโจทย์กับตัวเองเลยครับว่า ผมจะต้องไปเรียนรู้วิธีการออกแบบให้ได้ ผมก็ไม่ได้มีคอร์สเรียนไม่ได้มีใครสอนอยู่ในโรงเรียนอยู่แล้ว ดังนั้นจุดเดียวที่ผมสามารถหาข้อมูลพวกนี้ได้ก็คืออินเทอร์เน็ตครับ ผมก็ลองไปหาแบบพวก tutorial ทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ว่าเขามีการสอนเขียนออกแบบสามมิติยังไงด้วยโปรแกรม SolidWorks หรือโปรแกรมอื่นๆ ผมก็ได้นั่งลองเล่นจนสามารถ ออกแบบสามมิติด้วยตัวเองได้นะครับ ซึ่งพอผมออกแบบเป็นเนี่ย พ่อผมก็เลยซื้อตัว ทรี ดี Printer มาให้ มาให้ผมลองประกอบเองนะครับ ว่าผมจะสามารถเข้าใจตัวนี้ได้ไหม พอผมได้ ทรี ดี Printer แล้วก็ประกอบเนี่ย ผมก็เลยเหมือนมีกับมีความเข้าใจในระบบกลไกของการทำงานของ ทรี ดี Printer มากขึ้น ผมก็เลยอยากจะต่อยอดฝีมือของผมครับว่าคราวนี้เนี่ยผมมีความรู้อยู่ สาม ข้อหลักๆ นั่นก็คือหุ่นยนต์เรื่องฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ทางด้านการเขียนโปรแกรม แล้วก็ ทรี ดี Printer ที่เป็นความรู้ใหม่ของผมขึ้นมา แล้วในช่วงนั้นครับ Thailand สี่จุดศูนย์ เนี่ยมันก็เหมือนกับเริ่มเป็นเทรนด์ขึ้นมาแล้ว มันเริ่มมีประเด็นขึ้นมาว่าเรามาสร้างนวัตกรรมกันดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยลองคิดว่าผมอยากจะทำนวัตกรรมของผมขึ้นมาเองบ้าง แต่ผมจะทำอะไรที่มันใหม่ มันเป็นไอเดียที่แปลก แล้วก็มันสามารถโชว์ศักยภาพของผมขึ้นมาได้ ผมก็เลยมองกลับไปที่ skill สาม skill ของผมครับ ว่าผมสามารถทำอะไรกับมันได้ ดังนั้นก็เลยเกิดมาเป็นนวัตกรรมของผมขึ้นมาก็คือ Vertical Smart Farm คราวนี้ Vertical Smart Farm เนี่ย มันอาจจะฟังแล้วงงนะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็คือเหมือนกับ ทรี ดี Printer เนี่ยแหละครับที่เอามาปลูกผัก ผมก็เลยใช้ความรู้ในเรื่องของกลไก ทรี ดี Printer การขยับซอฟต์แวร์ต่างๆ มาใช้ แล้วก็ สองก็คือ เรื่องของการเขียนโปรแกรม ผมก็เอามาเขียนโปรแกรมสั่งการนู่นนี่นั่น แล้วก็สามก็คือเรื่องหุ่นยนต์ ก็คือเรื่อง mechanic ทุกอย่างของตัวระบบโครงตัวนี้ Vertical Smart Farm เนี่ยมันก็เลยทำให้ผม ได้ไปประกวดนวัตกรรมหลายที่ แล้วก็ไปคว้าแชมป์มาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสไป conference ที่ต่างประเทศมากขึ้น มันก็เป็นเหมือนกับการเปิดโลกทางด้านวิชาการมากขึ้นนะครับสำหรับผมว่าในโลกเวทีต่างประเทศเนี่ยเขามีนวัตกรรมแบบไหนกันบ้างแล้ว แล้ว conference ของเขาเนี่ยมันทำงานยังไง มีการแชร์ความรู้ มีการอะไรยังไงบ้างนะครับ ในช่วงนั้นเนี่ยช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด ผมก็ใช้ตัวนวัตกรรมตัวนี้พัฒนามาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไปประกวด ประกอบกับโชคดีมากเลยครับที่ตอนนั้นนะ ที แคท เข้ามาพอดี ซึ่ง ที แคท เนี่ยมันก็มีรอบหนึ่งที่สามารถทำให้ผมเนี่ยยื่น port เข้าไปได้ มันก็เลยทำให้ผมชื่นใจขึ้นมาได้ว่าเอออย่างน้อยผมก็น่าจะมีมหาลัยในไทยเรียนนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเป้าหมายของผมคือไทยเนี่ยเป็นทางสำรอง แล้วผมจะมุ่งไปเรียนต่างประเทศให้ได้พอผมขึ้นมาม สี่ ในปี สองพันสิบแปด เนี่ยมันจะเป็นช่วงที่ผมไม่ได้มีผลงาน แล้วก็เรียกได้ว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ตกต่ำลงมานิดนึงของผมนะครับในเรื่องของการทำกิจกรรมแล้วก็การเรียน เพราะว่าพอขึ้นมาม สี่ เนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้กันคือมันต้องเลือกสาย ดังนั้นการเลือกสายเนี่ยผมเลือกสายวิทย์ มันจะมีการเรียนที่ยากมากขึ้น แล้วก็เจาะลึกมากขึ้นในรายวิชาต่างๆ ประกอบกับการที่ผมมีการแข่งไปประกวดแข่งขันมากขึ้นเนี่ย มันก็เลยทำให้การเรียนในห้องเรียนของผมเนี่ยมันไม่ได้ประติดประต่อกัน การแบ่งเวลาแบ่งพลังงานที่ผมเนี่ยจะไปโฟกัสกับทั้งสองจุดพร้อมกันเนี่ยผมยังทำได้ไม่ดีพอ การเรียนก็ตกต่ำผลงานก็ไม่เกิด ดังนั้นช่วงม สี่ นะครับ หรือช่วงปี สองพันสิบแปด เนี่ยจะเป็นช่วงที่เหมือนกับเป็นจุด down ๆของผม Take away จากตรงนี้นะครับ ก็คือการ manage เวลาให้ดีเนี่ยถือเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ถ้าผมต้องการที่จะทำทั้งการเรียนให้ไม่ตกต่ำเกินไป แล้วก็ทั้งทำกิจกรรม ปี สองพันสิบแปด ก็เลยจะไม่ได้มีอะไรมากนะครับสำหรับในชีวิตของผม พอมาในปี สองพันสิบเก้า นะครับ พอผมเริ่มปรับตัวกับชีวิตมัธยมปลายได้ แล้วก็เริ่ม manage เวลาได้แล้วเนี่ย ผมก็เลยเริ่มกลับมาทำกิจกรรมมากขึ้น แล้วก็เรียนเนี่ยก็จะไม่ตกลงไป โดยจากที่ผมเคยเล่าไปนะครับ ว่าผมเคยไปคว้าแชมป์ที่รายการ เอส พี ยู ที่มหาลัยศรีปทุมในปี สองพันสิบหก มันก็เลยทำให้ผมได้รู้จักกับอาจารย์ที่มหาลัยอยู่คนหนึ่งนะครับ โดยเขาเนี่ยก็จะเป็นคนที่พัฒนาหุ่นยนต์ทางด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์อยู่แล้ว หรือว่าเป็น medical robot นะครับ ซึ่งเขาทำเกี่ยวกับ exoskeleton ผมก็เลยลองไปคุยกับเขาว่าผมจะสามารถร่วมทำงานวิจัยกับเขาได้ไหม เพราะว่าผมก็สนใจทางด้านนี้ แล้วก็อยากจะทำพวก medical robot อยู่แล้ว พอไปคุยกับเขานะครับ เขาก็เลยเหมือนกับว่าโอเค มาร่วมทำ research กับเขาได้ แต่ว่าผมก็เลย request ไปอีกอย่างหนึ่งว่าผมไม่อยากจะไปทำส่วนที่เขาทำอยู่ ผมอยากจะทำส่วนของผมเอง คือตอนนั้นเนี่ยเขาทำหุ่นยนต์ส่วนท่อนล่างของมนุษย์นะครับ ผมก็เลยอยากจะลองทำส่วนท่อนบนของมนุษย์ เขาก็เลยแนะนำให้ผมไปทำการ review paper นะครับ หรือว่าไปการอ่านบทความวิชาการหลาย ๆ ที่เนี่ยออกมา แล้วก็ เอ่อเอามาเขียนเป็น paper ของตัวเองว่าตอนนี้เทคโนโลยีเกี่ยวกับด้าน exoskeleton เกี่ยวกับ upper limb เนี่ยหรือว่าท่อนบนของมนุษย์เนี่ยมีอะไรที่เขาทำกันไว้อยู่บ้างแล้ว การเขียน paper ครั้งนั้นเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับการเปิดโลกวิชาการที่ advance ขึ้นไปอีกนะครับสำหรับตัวผม ผมก็เขียน paper แล้วก็ publish ลงไปใน journal ที่เป็นแบบ international แล้วตอนที่ผมได้คุยกับด็อกเตอร์คนนั้นเนี่ยเขาก็เหมือนกับแนะนำว่าการไปเรียนต่างประเทศเนี่ยมันมีข้อดียังไงบ้าง แล้วมันมีทุนอะไรหลายอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปเล่าในอีกคลิปหนึ่งแล้วกันครับ ใครสนใจก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับ การเขียน paper ตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ผมได้ไปเจอเทคโนโลยีหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจแต่การพัฒนาเนี่ยมันยังมีไม่เยอะนะครับ ก็คือส่วนของกระดูกสันหลัง ตรง exoskeleton ส่วนกระดูกสันหลังเนี่ยมันยังมีการพัฒนาที่น้อยมาก แต่มันเป็นจุดที่มันสร้างปัญหาให้กับ upper limb exoskeleton หลาย ๆ ตัวนะครับ มันก็เลยทำให้ผมอยากจะ คิดต่อยอดว่า เอ้ยผมจะทำยังไงเนี่ยที่จะพัฒนา ตัวส่วนของกระดูกสันหลังได้ เป็นการต่อยอดจากสิ่งที่เขามีอยู่ มันก็เลยทำให้เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของการทำงานวิจัยของตัวผมเองกับด็อกเตอร์ท่านนี้นะครับ ซึ่งจากการอ่าน paper จากไอเดียของผมที่มีเกี่ยวกับตัวกระดูกสันหลังเนี่ย แล้วก็จากทักษะที่ผมมีนะครับ มันก็เลยทำให้ผมสามารถสร้างเป็นนวัตกรรมของผมเองได้นะครับ ชื่อว่า X-Spine ซึ่งนวัตกรรมตัวนี้เนี่ยมันก็เหมือนเป็น จุดหนึ่งที่ผลักดันให้ผมสามารถไปอยู่ในเวทีโลกได้นะครับ โดยที่ผมก็ได้ไปเจอกับใครหลาย ๆ คนที่เขาก็เป็น expert ทางด้านนี้ มาแชร์ไอเดียมาแลกเปลี่ยนความรู้นะครับใน conference ต่าง ๆ ที่ผมไป จนมีงานหนึ่งครับที่ผมไปเนี่ยก็มี professor จากนันยางนะครับ แล้วก็ เอ็น ยู เอส ซึ่งเป็น สองมหาลัยที่ดีที่สุดของสิงคโปร์เนี่ยเข้ามาคุยกับผม แล้วก็เหมือนกับอยากให้ผมไปเรียนที่นั่นนะครับ มันก็เป็นเหมือนจุดหนึ่งว่าเออ สิ่งที่ผมทำมาเนี่ยมันมีคนยอมรับ แล้วก็มันเป็นอะไรที่ดีระดับหนึ่งในเวทีโลก ซึ่งตัวนวัตกรรมตัวนี้เนี่ยนอกจากว่ามันจะส่งผลให้ผมเนี่ยไปอยู่ในเวทีโลกได้ ได้ไปประกวดได้ไป present งานที่ต่างประเทศมากขึ้นเนี่ย มันก็ยังทำให้ผมได้ลองประสบการณ์อะไรใหม่ๆ เช่น การยื่น patent ของตัวเองครับ หรือว่าจดสิทธิบัตรของตัวเอง แล้วก็ได้มีโอกาสไปทำอะไรอีกหลาย ๆ อย่างที่ผมจะไม่สามารถทำได้เลย ถ้าผมไม่มีจุดเริ่มต้น จากการสร้างนวัตกรรมตัวนี้ขึ้นมา จุดหนึ่งเลยเนี่ยที่สำคัญมาก ๆ ที่ผมได้มาจากนวัตกรรมตัวนี้เนี่ยก็คือทุน เจ เอส ที พี ระยะยาวนะครับ โดยผมขออธิบายทุน เจ เอส ที พี สั้น ๆ แป๊บหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ ทุน เจ เอส ที พี เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น สอง อัน ก็คือทุนระยะสั้นกับทุนระยะยาว ทุนระยะสั้นเนี่ยก็คือเขาจะคัดเลือกมาจากการส่งแอปพลิเคชันนำเสนองานวิจัยเข้าไป แล้วเขาก็จะคัดไปสัมภาษณ์แล้วก็มารับทุนระยะยาว ในปีผมเนี่ยก็จะมีประมาณ พันห้าร้อย คน แล้วก็รับมาเหลือประมาณแค่ ห้าสิบ คนนะครับ แล้วก็ทุนระยะยาวก็คือ จาก ห้าสิบ คนเนี่ยแหละครับที่ได้ทุนระยะสั้นมาคัดเลือกมาทำอยู่ในค่าย สาม ค่ายทำพัฒนาแล้วก็อัปเดตผลงานไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะคัดเลือกมาเหลือประมาณ สิบ กว่าคนนะครับให้ได้รับทุนระยะยาว การได้รับทุนระยะยาวเนี่ยสำหรับผมมันเป็นเรื่องที่ทำให้ผมชื่นใจมากนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าเป้าหมายของผมเนี่ยคือการเข้ามหาลัยที่ต่างประเทศ การได้รับทุน เจ ซี พี ระยะยาวเนี่ยมันสามารถทำให้ผมรู้ตัวแน่ๆว่าผมมีที่อยู่ในมหาลัยไทย เพราะว่าทุน เจ เอส ที พี ระยะยาวนะครับมันจะมีโควต้าของตัวเองที่คณะวิศวะจุฬา โดยที่ผมสามารถเข้าวิศวะจุฬาได้โดยที่ไม่ต้องไปแข่งกับใครเลยก็ว่าได้นะครับ ดังนั้นผมก็เลยจะสามารถโฟกัสพลังงานของผมโฟกัส energy ต่างๆ ไปสู่การเข้ามหาลัยที่ต่างประเทศได้ อีกจุดหนึ่งเลยนอกจากทุนที่ผมได้มาจากนวัตกรรมนี้นะครับ คือการที่ผมได้มีโอกาสไปพูดในเวที TED Talk เดี๋ยวผมจะทำคลิปเป็นเหมือนคลิป reaction แล้วก็คลิปเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการทำ TED Talk ของผมมาให้เพื่อนๆฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ แต่การที่ผมได้ไปเข้าร่วม TED Talk เนี่ยมันเหมือนกับการที่ผมได้กลั่นกรองตัวเอง ได้กลั่นกรองความคิดตัวเองว่าสิ่งที่ผมมาทำมาทั้งหมดเนี่ยมันทำมาได้เพราะอะไรแล้ว มันเกิดจากกระบวนการอะไรมาทั้งหมด ก็เดี๋ยวเรามาพูดกันในคลิปหน้าๆแล้วกันนะครับ ผมกล้าพูดเลยนะครับว่าในปีนี้เนี่ย สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผมเข้ามหาลัยเนี่ย มันเป็นอะไรที่ง่ายมากนะครับ ผมแทบจะไม่ต้องไปแข่งกับใครเลย แล้วก็ยื่นไปโดยที่ผมไม่ต้องคิดอะไร ผมก็สามารถที่จะติดเข้าคณะวิศวะจุฬาได้ แต่ จุดที่สำคัญคือระหว่างทางที่ผมมา มันไม่ได้ง่ายอย่างที่หลายๆคนคิดนะครับ สิ่งที่ผมเอามาเล่าเนี่ยมันดูเหมือนว่ามันจะประสบความสำเร็จเยอะ ไปแข่งตรงนู้นทำอะไรมามันก็ได้รางวัล แต่ในระหว่างทางในรายละเอียดที่ผมไม่ได้หยิบมาเล่าเนี่ย มันคือจุดที่ อาจจะมีทั้งประสบความสำเร็จแล้วก็ล้มเหลว ซึ่งมันก็ทำให้ผมท้อบ้างในบางครั้ง แต่สิ่งที่ยังจะผลักดันให้ผมเดินหน้าต่อไปได้ก็คือความชอบ แล้วก็ความหลงใหลในสิ่งที่ผมทำอยู่ ผมได้มีโอกาสค้นพบตัวเองเร็ว ตั้งแต่ม หนึ่ง ผมได้มีโอกาสทดลองสิ่งใหม่ๆ ผมได้มีโอกาสหลายๆอย่างที่ทุกคนรอบข้างหยิบยกขึ้นมาให้กับผม ดังนั้นสุดท้ายนะครับ คือจริงๆสิ่งที่ผมเอามาแชร์ในวันนี้เนี่ย มันเป็นแค่ประสบการณ์ส่วนตัวที่ผมได้ไปเจอมา มันอาจจะไม่ได้สามารถประยุกต์ใช้กันได้ทุกคน เพราะว่าโอกาสที่เข้ามาของแต่ละคนเนี่ยมันก็อาจจะไม่เท่ากัน แต่ไม่ว่าจะเลือกวิธีไหนว่าจะเรียนพิเศษจะอ่านหนังสือจะติวหนังสือเยอะเพื่อเข้ามหาลัย หรือว่าจะเลือกที่จะเสี่ยงแบบผมแล้วทำพอร์ตมาเรื่อยๆอย่างผมเนี่ย สุดท้ายมันขึ้นอยู่กับว่าตัวคนเข้ามหาลัยเองเนี่ยชอบอะไร แล้วอยากจะทำอะไรที่ทำแล้วมีความสุขนะครับ เป้าหมายของผมกับเป้าหมายของเพื่อนๆเนี่ยมันคือจุดเดียวกัน ก็คือการเข้ามหาลัยดีๆให้ได้ แต่มันต่างกันแค่ระหว่างทางว่าใครจะเลือกทำอะไรก็เท่านั้นเองนะครับ ก็ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำแนะนำจาก การเดินทางของผมแล้วกันนะครับ หนึ่งเลยคือค้นหาตัวเองให้เจอ ยิ่งเร็วยิ่งดีนะครับ ทำอะไรแล้วมีความสุข ทำอะไรแล้ว enjoy สอง คือเราต้องลงมือทำ แล้วก็ work hard dream big รักในการเรียนรู้ แล้วที่สำคัญเลยคือต้องบริหารเวลาให้เหมาะสม และสามนะครับ คือต้องยอมรับกับผลที่ตามมา ไม่ว่าจะประสบความสำเร็จหรือว่าท้อถอย เพียงแค่ถ้าเราทำในสิ่งที่เราชอบอยู่แล้ว มันก็ไม่มีอะไรเสียหาย เพราะแม้เราจะผิดหวังกับผลงานนั้นๆ มันก็ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง สำหรับในคลิปนี้ก็คงเพียงเท่านี้แหละครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ แล้วก็แชร์ไปให้กับคนอื่นที่คิดว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับเขาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ